ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่เป็นการ
กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ค่
สวัสดี
แถล
ะ
ครับ
งข่าวด่วนนะครับ
ช่องลุงพลป้าแตนแล้วก็ช่องมนโอมนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่องพี่นาท
ครับเขาบอกจะแล้ว
ี ใครบอกเจ้าแล้ว
อืม
แล้วก็ช่องจ่าเอ็มนะคะ
ครับ
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นการเปิดใจครั้งแรกนะ
ครับ
ที่ที่บางทีเราก็ต้องสยบดราม่า FC ที่เขาไม่เข้าใจ
ใช่ใช่
แต่แต่แต่ส่วนมากเข้าใจนะ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจ ส่วนผมเนี่ยเข้าใจแอดชัยกับสาวมนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลุงพลก็เข้าใจกันหมด แต่ว่ามันก็มี FC ที่มาคอมเมนต์ว่าทำไมทำไมไปช่วยบ้านแอดชิดทำไมไม่ช่วยบ้านพี่ชัยพี่ชัยืก็เป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลุงมาช่วยลุงต่างๆนานาอ่าผมอยากให้อ่าพี่ชัยกับสาวมนนะครับนะชี้แจงนะครับ
อ ม
อันนี้เราไม่เตรียมนะครับ ไม่เตรียมเลย
ครับ
ไม่เตรียมเลยแต่ว่า
ก็ไม่คิดว่าจะทำคอนเทนต์นี้
เออ ไม่เตรียมเลยก็คือ
เดี๋ยว
อ่าเปิดสดๆเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะถามนะ
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังก่อน
อ่ะ อ่ะครับเชิญ
อ่าไหน
อ่าเริ่ม
เชิญ
มนต์เกิน
ต้นวันที่ตั้งตั้งใจก็คือตัดสินใจที่จะทำบ้านให้แม่
อืม
ก็ให้แอดชัยโทรไปบอกป้าว่า อ่า พี่สาวโทรมาบอกว่า แม่ถาม ถามแล้วถามอีกว่าเมื่อไหร่บ้านจะเสร็จ แม่อยากมาอยู่ด้วย
อืม อืม
ก็คืออาจจะ ไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตแต่แม่อยากมาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
อ่า ก็คือในช่วงที่ท่านกำลังอยากจะมาอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะทำอะไรให้มัน อ่าสมกับความที่แม่อยากมาอยู่ก็คือก็คือมันเหมือนเราหิวข้าวน่ะ
ครับครับ
อ่า ก็ต้องรีบหาให้เขากิน เออเขาอยากมาเราก็ต้องรีบทำให้เขาอยู่
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยก็เลยบอกพี่สาวไปว่า ไม่มีตังค์
ครับ
จะทำยังไง ไม่มีตังค์ต้องรอไปอีกสองสามเดือน
ครับ
รอเก็บเงินจาก YouTube ก่อน ค่อยๆทำไป
ครับ
แล้วทีนี้พี่สาวก็เลยว่า คงไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่งอแงอยากมาอยู่ด้วยแล้ว
เนี่ยอยากมา
อ๋อ
แล้วพี่สาวก็เลยออกความคิดเห็นว่า พี่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งมีเงินเก็บอยู่ พี่จะให้ยืมไปทำก่อน
อืม
เอาไหมอ่าปกติก็ไม่เคยเอ่ยปากยืมเขาขอเขาเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเขาก็แค่มีพออยากพอกิน
อืม ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยก็เลยตัดสินใจยืมเงินจากพี่สาวมา พี่สาวบอกว่าต้องเร่งทำต้องรีบทำนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้แม่อายุ
ครับ
81 แล้ว
อืม
เพราะแม่เคยเกริ่นกับพี่สาวว่าอายุ 82 แม่อาจจะไม่ได้อยู่กับลูกแล้ว ก็คือมีเวลาอยู่กับลูกแค่ปีเดียว
อืม ตอนนี้แม่อะไร
81 ค่ะ
อุ้ยอายุเยอะนะ
82 ท่านว่าแม่อาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรีบอันไหนที่เป็นความสุขของแม่ก็เลยอยากรีบทำ
อืม
พี่สาวก็เลยบอกว่าต้องจ้างช่างมันถึงจะเสร็จไวต้องรีบทำเลยนะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจให้อาชัยโทรไปบอกป้าว่า
อ่า
ป้าจะจ้างช่างมาทำบ้านให้แม่นะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้จะเอาแม่มาอยู่แล้ว แล้วก็จะเอาแป้งล่ำมาอยู่กับแม่เป็นเพื่อนแม่
ครับ
อ่าแล้วทีเนี้ยคือแป้งล่ำอยู่นั่นน่ะมันโตขึ้นทุกวัน
อืม อืม อืม
อ่า มัน
หมาก็แคบไปที่ก็แคบ
ตัว ตัวมันใหญ่ขึ้น
อย่าขึ้นไปที่ก็แคบลง
มันอยากวิ่งเล่นแล้วไม่มีที่วิ่ง
เออ อืม
ก็คืออยู่ในมุ้งตลอด 24 ชั่วโมง FC ก็เห็นในคลิป
ครับครับครับ
แต่มาอยู่ตรงนี้แล้วที่มันกว้างขึ้น
อืม
ทำรั้วเสร็จแป้งล่ำก็เดินได้ทั่วสวนเลย
ครับ
ไม่ต้องแอดชัยตื่นมาต้องล้างทุกวันล้างอึล้างเยี่ยวทุกวัน
ครับ อืม
ก็สงสารแอดชัยว่าเหนื่อยทุกวัน แต่ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ต้องทำทุกวันไม่ต้องล้างทุกวัน
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เลยเป็นการรีบเร่งแล้ว
อืมอืม
อ่า ในเมื่อเรารีบเร่งแล้วทีเนี้ย งานลุงป้านี่เยอะมากเลย
เยอะครับเยอะเยอะ
เยอะจะหันซ้ายแลขวาก็มีแต่งานเต็มไปหมด เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้วันบวงสรวงแล้วก็ต้อง
อ๋อพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า พี่เข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจแล้ว เพราะว่าสาวมนเป็นคนโทรไปหาป้าว่าขอจ้างช่างนะ
ใช่ค่ะ
ป้าก็เลยคุยกับลุง
ค่ะ
อ่า ลุงเห็นว่าโอเคพี่ชัยมีช่างแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราไปช่วยทางอื่น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
และอันนี้คือนี่คือความคิดตรงนี้
ครับ
นะแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะก็คือเขาเร่งด้วยพี่สาวเร่งด้วยว่าต้องรีบทำให้เสร็จสิ้นเดือน
อืม
ค่ะต้องเร่งให้เสร็จ
อืม อ้าวแล้วแล้วแล้ว อ่า เมื่อกี้ผมฟังสามมนพูดผมก็ดีใจนะ ว่าว่าอยากให้มันเสร็จอยากให้แม่มาอยู่ แล้ววันหลังลุงป้าไปไหนหนูจะได้ตามลุงป้าแบบสบายใจ
ค่ะ
ใช่
อย่างน้อยมีแม่มาอยู่ดูวัว
ค่ะ ค่ะ
มีแม่มาอยู่ดูอ่าโคกหนองนา
ค่ะ
อย่างลุงป้าไปไหนเนี่ย
เราจะไม่ได้ห่วงแป้งร่ำห่วงถุงทองใช่
เอ่อเราจะได้ไม่ต้องห่วงแป้งล่าม เราจะได้ไปไหนกับลุงกับป้าได้ตามนะเหมือนเมื่อก่อนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับก็ให้ FC เข้าใจนะ
ค่ะ
อ่ามีอะไรจะบอกฝากบอก FC ที่ไม่เข้าใจมั้ย
แล้วก็คือเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้า
อืม
ในคลิป
นี้แล้วในช่องมนชัยนะคะ
ใช่
อืม
ก็คือ FC ส่วนมากก็คือเข้าใจไม่มีดราม่า
ครับ
ก็คือคลิปนั้นน้องมนจะขอเลยว่าขออย่ามีดราม่า
ครับ
ขอให้น้องมนกับแอดชัยจ้างช่างมาทำให้มันเสร็จนะ เพราะว่ารีบ
อืม
คือความหมายก็คือรีบทำรีบเสร็จ
อืม แต่เมื่อกี้นี้มีแอบบอกว่า
ค่ะ
จะให้ลุงมามุงหลังคา
ก็คือ
ฝากถึงลุงพลนะครับ งานเดิมครับ มุงหลังคาอีกแล้วนะครับ
มันไม่เยอะไง
นะ
มันเป็นมันเป็นงานนิดเดียวไม่เยอะแต่ถ้างานเยอะงานยาวต้องจ้างช่าง
ไม่เยอะอืม อืมอืม
เพราะลุงไม่ว่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ แล้วเราก็อยากเสร็จไว
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาช่วยกันอีกมาช่วยมุงหลังคาเนาะ
ค่ะ
เพราะว่างานลุงก็ยังเหลือลานองค์ปู่ก็ยังเหลือเยอะที่ลุงต้องเทปูน
ค่ะ
เทปูนเทปูน
เยอะ
เทปูนอีกอะไรอีกคือหลาย ๆ งาน
อืม
คือลุงก็ยุ่งทางนี้ก็ยุ่ง
ของลุงครัวก็ยังไม่ได้ทำให้ป้า
คืออย่างนี้สิครับ อ่า สาวมนก็อยากจะให้บ้านเสร็จให้แม่มาอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ลุงก็อยากจะให้เทปูนให้มันเสร็จอ่าอย่างนี้ในเมื่อต่างคนก็ต่างกันทำก็
ใช่
ค่ะ
ก็แยกกันทำอะไรที่เราแยกกัน
ใช่
แบ่งกันบริหารงาน
ทำหน้าที่แบ่งแบ่งหน้าที่การบริหารกันนะครับ
ใช่
อย่างชิดก็อยากจะให้ฟ้าเสร็จลุงก็ไปก่อนเมื่อวานนี้
ค่ะ อันนั้นมัน
ใช่
ถ้าลุงมีสามร่างคงจะดีเนาะ
งานนิดเดียว
แยกครับพอดีเลย
นะ
ชิดลานองค์ปู่แล้วก็ตรงผมพอดี
ถ้าลุงมีสามร่าง นะ
ถ้าสามล้าน
ก็ชี้แจงให้กับ FC เข้าใจเนาะประเด็นตรงนี้นะครับ
เออ
ก็ไม่อยากให้ FC ไปดราม่าอะไรกัน
ครับ
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับนะเข้าใจตรงนี้เพราะว่าเมื่อวานมีคอมเมนต์เข้ามา ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ดูอยู่แล้วมันทำให้ป้าไม่สบายใจ
อืม ครับ
เนื่องด้วยป้าแกก็อยากช่วยทุกคนแหละ
แต่ FC ส่วนมากเข้าใจนะเข้าใจ
เข้าใจนะ
อืม
แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าดีแล้วที่จ้างช่างมาทำเพราะงานลุงเยอะ
เพราะว่า ใช่
ลุงไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่มันมีคอมเมนต์ที่ว่าที่ป้าอ่านนะ
ค่ะ
อืม
ที่ป้าอ่านนะที่ป้าอ่าน
คอมเมนต์ แซะเลยแหละ
คอมเมนต์แซะแซะลุงแซะป้าก็อยากให้
อืม เพราะว่าไอ้จุดจุดจุดเนี้ยผมมาทำนี่ลุงป้ารู้นะ เพราะว่าผมจะคุยกันกับป้าวันนั้นน่ะ แจ้งคุยกับป้าอยู่
เออ คือป้าว่า
ว่าผมจะป้าเดี๋ยวทำตรงเนี้ยนะผมเออจะจ้างช่างมาทำเลยนะ เพราะว่างานมันเร่ง
อืม อืม
แล้วงานมันมันหลายหน้าอะไรเงี้ยคุยกับป้า
แล้วแล้วป้าว่าไง
ป้าบอกว่าเอาเอาที่พี่ชัยสะดวก แต่ถ้าลุงมีเวลาก็อยากให้ลุงมามาช่วย
อืม
เออแต่ช่วงเนี้ยลุงอาจจะติดงานผมเลยบอกไม่เป็นไร ถ้าวันไหนที่ลุงว่างลุงพร้อม หรือว่าลุงไม่ติดงานอะไรแล้วเนี่ย ลุงค่อยมาก็ได้
แต่แต่อย่างงาน
อืม
อืม
มุงนี้มันเสร็จไวลุงมาทำได้แป๊บเดียว
อ่านะครับ ฝากถึง
ครับ
อ้าวหาจอดับ
ไม่เป็นไร
อ๋อมันขึ้นมันอยู่อ๋อ
อ่านอยู่ ครับ
ก็ฝากให้ FC คนเข้าใจนะครับนะนี่คือคือเหตุผลเราอยู่ด้วยกันเราคุยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
เราคุยกันหลังบ้านหน้าบ้านเราก็คุยกันนะครับ
ค่ะ
อยากให้ FC ทุกคนเข้าใจอย่าไปดราม่า
จริงๆอะเราคุยกันกับป้านะแต่เพียงแต่เราไม่ได้ทำคลิปออกไปเพราะว่าเราทำอะไรปึงจะให้ลุงกับป้ารู้ให้คุยหลังไมค์
คุยกันหลังไมค์
ใช่แล้ว
ก็แต่บางทีก็เดินไปบอกป้าเลยแหละ ให้ป้ารับรู้ส่วนต่างๆเพียง
อืม
ส่วนมากจะจะส่วนมากคุยงานคุยจะคุยกันหลังไมค์
แต่ว่าเราไม่ได้ทำลงในลงในช่อง ใช่
คุยหลังไมค์ตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นี่ครับ FC ก็ทุกคนก็คง
แจ้งให้ทราบ
เข้าใจนะก็เราก็เข้าใจแหละ เราอยู่ด้วยกันมามีอะไรก็ช่วยกันวันนี้ก็
ครับ อืม
เราเข้ามาดูว่ามีอะไรให้ช่วยไหมแต่ว่าช่างตั้งอ่าพี่ชายจ้างช่างมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ลุงก็พัก
ค่ะ
ใช่
นะลุงแกก็พักนั่นรู้แล้วแก
เห็นว่าเมื่อคืนกลับมาดึกด้วย
กลับมาดึกด้วยแล้ว
โครง
ใช่
ก็หลาย ๆอย่าง
ก็โครงก็ยังไม่ได้ขึ้นรอขึ้นโครงเสร็จนั่นแหละ
อืม ครับ
เนาะก็ชี้แจงให้กับ
ค่ะ
FC อ่าลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับนะเข้าใจกันเนาะ
ครับ ครับใช่ใช่
ก็เราอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเรามีอะไรเราก็ช่วยกันไปเล็กๆน้อยๆเราก็
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันไป
ค่ะ
อะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยอย่าไป
ค่ะ
อืม
คอมเมนต์ที่มันบั่นทอนจิตใจกันเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็สู้มาด้วยกันนะครับพี่ชายก็สู้กับลุงกับป้ามาตั้งแต่แรกๆนะครับบุกเบิกมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ไม่มีหลังคานะครับตั้งแต่อะไร
จริงๆลุงลุงก็รู้นะ
คือจริงจริง ๆ อยากจะบอก
อืม
FC ด้วยว่าลุงอยากจะทำทุกอย่างเลย
อืม
ใช่
แต่น้องมนต์กับแอดชัยไม่ยอมให้ลุงมาทำเพราะว่า
เบรก เบรกลุง
อยากให้งานเสร็จไว
อ่า
ใช่
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
ลุงมาทำเนี่ย
อืม
ลุงก็แก้แล้วก็โอ้ย
จริงๆนะแกวางลุงลุงนะบอกว่าตั้งแต่ที่มาทำทำว่าเราจะทำบ้านที่เนี่ยน่ะ
อืม
ลุงบอกว่า
ลุงอยากมาทำตั้งแต่เริ่มขุดคลองนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปช่วยทำให้
อืม
แม้กระทั่งขุดคลองหรือปรับพื้นที่อะไรเงี้ยลุงก็จะมาดูรถทงรถไถลุงก็จะเอามาช่วยอยู่ตอนนั้นน่ะ
ลุงจะมาอยู่
ใช่ ทีนี้ผู้รับเหมาเขาเจ้าของดินอ่ะ คือเขามีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วเขาก็ส่วนรถไถเขาไม่ได้นี่ให้เราไง
อืม
อืมเราก็เลยจัดการให้หมดทีเดียวเลย
ก็เอาตามที่น้องมนต์กับแอดชัย
นะ
อืม
สะดวกก็คือจ้างช่างมันจะสะดวกกว่า
ครับ
แล้วก็รวดเร็ว
ครับ
ลุงอยากทำช่วยทุกอย่างเลย แต่น้องมนต์กับแอดชัยเบรกลุงเองว่า ลุงไม่ต้องลุงทำงานของลุงเถอะเพราะงานลุงมันเยอะ
ครับ
อืม
อ่า จ้างช่างทำไปเรื่อยๆ อันไหนที่ที่มันไม่เหลือบากกว่าแรงที่พอลุงพอมาทำได้ช่วยได้ เราค่อยมาทำกัน
ครับ
ครับอ่า
อ่า
โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้ครับก็เป็นการชี้แจงนะครับ
ก็ประมาณนี้ ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับจบคลิปครับเอาลงคลิป
ค่ะ
สวัสดี